ติดฝนอยู่บ้านอ.จิ๊บครับ ไปไหนไม่รอดครับ ฝนตกครับ
ติดอะไรไม่พอแต่ติดฝน
<laughs> โอ้ ว่าดูเรดาร์แล้วนะ ปรากฏว่า
เรดาร์ผิด
เรดาร์ผิดเรดาร์ผิด
เรดาร์ผิด
เนาะ
ได้
โอ้ บอกตอนนี้ทั้ง
นั่งหมดความหวัง
แต่งตัวเรียบร้อยหมด
นั่งรอฝนกัน
ทุกอย่างพร้อมหมดครับ
<laughs> พอหมดแต่ว่า
ยกเว้นฝน
ไม่ไหวครับฝนตกหนักมาก
อ๋อ โน่นฝน โอ้ โน่นแต่ละคนนั่ง
เหงาเลย ข้างหลังนี่แดดเปรี้ยงนะก่อน อะไรเนี่ย
แต่วันนี้จะ ไม่ได้ไป ปั่นแน่ๆเลย
มันจบแล้วครับนาย
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วครับ
แต่เอาคุณยาไปส่งนะ
ติดฝนที่1 ปี
วอน
ฝนมันตกทั้งปีเลย
ยังดีกว่า10 ปีเดี๋ยวฝนตกแค่ปีเดียว
เออ
ก็ยังดีครับ
สรุป
สรุปคือเราดูจากเรดาร์แล้วนะครับกับสภาพอากาศตอนนี้คือ ฟ้าขมุกขมัวมากก็คิดว่า คงจะต้องไปปั่นไม่ได้แล้วล่ะวันนี้ ภารกิจล้มเลิกไปก่อน
ล้มเหลววันนี้
พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ ก็เอาจักรยานเข้าบ้านครับ แล้วเดี๋ยวผมไปส่งอาจารย์ที่บ้านก่อน
ออกจากบ้านละ
ไปแล้ว เห็นไหม
เอามอเตอร์ไซค์เข้าบ้าน
เห็นไหม หมด
กลับอู่แล้วค่ะ
วันนี้ เข้าอู่
เข้าอู่
เข้าอู่แล้ว
ยึดจักรยานอาจารย์ไว้ก่อนนะครับ
เข้าอู่
มันจบแล้ว
มาจักรยานกับรถยนต์นะคะ
วันนี้ต้อง เอาจิ๊บไปส่งเพราะไปไม่ไหวฝนมันตกครับ
ฝนตกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ในรอบหลายปี
เดลิเวอรี่ครับส่งถึงบ้าน <laughs> ถ้าไปกลับนี่ดูแล้ว2 ทุ่มไม่ได้กลับ ฟ้ามันมืดอ่ะ จบแล้ว
จบ
กินข้าวเถอะ ข้าวหาปลากิน
เป็นวันที่ นึกว่าจะปลอดฝนไม่ปลอดหรอก เซ็งเลย
เดี๋ยวดูฝน
อะไร นี่ใน รอบกี่ปีนะที่ปั่นกันมาไม่เคยเจออย่างนี้
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอจริง แล้ว
อ้าวถึงครับถึงครับ
แล้ว
พรุ่งนี้ว่ากันใหม่
ปิดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ บาย
ปิด